ชิมดูก่อนป่ะ
ไม่เอา
ชิมดูก่อน
ไม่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 
ชีสมันขมขม อืม แคนดี้รีวิว ฮัลโหล
อุ๊ยอันนี้น่ารักใคร
เออ น่ารักอะ
อยากได้รูปอันนี้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ของใครอะ
เที่ยงคืนครึ่ง
โอ้เที่ยงคืนครึ่งแล้วเหรอ
ห้าทุ่ม ที่นู่นก็สี่ทุ่มเลยเลย
ใช่ ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่า
ญี่ปุ่นหวานไหมที่ไทยหวานมาก ทำไมที่ไทยถึงหวานนะ
ญี่ปุ่นไม่หวานญี่ปุ่นหนาว ญี่ปุ่นหนาวค่ะทุกคน
หนาวมาก อืมฮัลโหล อินเตอร์เยอะมากเลยอ่ะ
หรอ
อืม
อ่าไปพาอาร์เจนตินา อ่าเวียดนาม
こんにちは、私はフェです。
อาราชิวาเมเดส
Did Faye shower yet? Not yet. Me too.
โอ้ยหัวมัน
คืออินเตอร์ล้วนเลย <laughs> ฮัลโหลคนไทย ทำไมวันนี้ไม่มีเมนไทยเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินให้ดูอย่างนี้แหละ
นั่นน่ะสิ
มาพูดอะไรหน่อยมารีวิววันนี้
เขาท่าอยู่นะ
มารีวิววันนี้สิ
อันนี้เหรอ
วันนี้ไปร้องเพลงมาด้วย
วันนี้ วันนี้เราก็ไปหลายที่เลย
ใช่ใช่
ไปสถานทูตไป เอ่อ อะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ
โพนี่แคนยอน
อืม
แล้วก็
อันนี้เพก
อืมเก่งมากก็อันนี้ ที่เขาทำอนิเมะดังๆนะคะ เฮ้ย
อะไร
เฟไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่ไม่เมนไทยอะแต่เหมือนมันเป็น auto translate ของเครื่องเฟยอะที่กลายเป็นเมนทุกคนกลายเป็นภาษาอังกฤษอะแต่นะทุกคน
งั้นเดี๋ยวนี้เข้าไปดูแป๊บนึง เพราะว่าอ่านเมนจากเครื่องนี้อืม
ทำไมอะ คือโอเค ผิดที่เฟยเอง เฟยไป setting อะไรอะ
แป๊บเดี๋ยวนี้เข้าไปดู มันออกไม่ได้แล้ว
Thai people นี่ไง เธอเข้าไปดูให้หน่อยดิ ทำไมอ่ะ
มันออกไม่ได้แล้วมันตั้งค่าไปแล้ว นี่ไง คนไทย
เออแล้วของเฟยไม่ขึ้นเลย
เต็มเลย
เธอต้องอ่านเมนแล้วล่ะ
อ้าว แล้วทำไมของเมย์เป็นภาษาไทยหมดเลย
ส่งของเฟยเป็นภาษาอังกฤษ เอ้ย นี่ไง คนเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แปลว่าตั้งค่าแบบเครื่องใครเครื่องมันอะแบบว่า
เนี่ย เพราะว่าบางแอคเป็นคนไทยเฟยรู้
แบบว่าถ้าตั้งค่าเป็นภาษาไทยอะทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทย
อืม
เดานะ เพราะว่าอันเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย เดี๋ยวกดรับแล้ว
ครับผม
เห็นเห็นแล้วทุกคน เห็นแล้ว
อันนี้ให้แม่อ่านเมนให้นะคะ เพราะว่าเมนที่ขึ้นเครื่องเฟยอะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย โหเม้นไวมากมันนะคืออ่าน
เมนขึ้นไวมากทุกคน
มัน มันอ่าน อ่านเมื่อกี้ตลกอะอยากอ่านนะว่า พี่เฟยยืมเดือนพฤษภาเพียงเล็กน้อย ตลกอะ
ไม่ได้นะคะยืมไม่ได้ จะบอกเขาไปสิว่าเธอไม่ให้ใครยืมแล้ว
ผิด อืม
เพียงมาราธอนพระบิดริงเจ็บแล้วเขารักษาอย่างดี
เก็บแล้ว
โดนฝนไม่ได้อะไรไม่ได้เลย
อืม อืม ญี่ปุ่นสนุกไหม สนุกมาก
พายุออกหรือเปล่า เอ๊ะ
ก็มีค้างๆบ้าง
เอ๊ะ
อืม
วันนี้อากาศหนาวมากทุกคนวันนี้แบบว่าสิบสี่ป่ะตอนเราออกไป
อืม
เมื่อกี้คือเราเพิ่งไปซื้อของที่ที่หนึ่งมา ตรงใกล้ๆโรงแรมครับแม่คุยกับใครอะ
อืม พี่แพร คุยกับพี่แพรอยู่ เน็ตเก้าบาท เฮ้ยแปลว่าค้างจริง
ทำไมอะค้างหรอ
อะไรนะ เออ
ก็ไม่ค้างนี่เนี่ยทุกคนแหละ ทุกคนคะ
ซีรีส์ on เมื่อไหร่ on ปีหน้าค่ะ
หนาวแต่ก็มีคนให้กอดอะจีแน่นอนอยู่แล้วธรรมดา
อืม เน็ตค้าง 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 เน็ตค้าง
อ๋อ
อืม เราอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราแบบใช้เน็ต
อืม
Wi-Fi โรงแรมเหมือนกันไง
คือเฟมีเน็ตก็ดีแล้วทุกคนตอนเนี้ย
ค้างบางครั้ง อ้าวหายไปไหนแล้วจะอ่านเมนต์เมื่อกี้อะ
So May has to read the comment in her phone because I don't know why, but my comment is translate in English, like all of it. It's weird.
จะอ่านเมนต์นั้นแต่ว่าหายไปแล้วอะเดี๋ยวนะ
ทุกคนอย่ารีบเม้นมันอ่านไม่ทันค่อยๆเม้นใจเย็นๆใจเย็นๆรู้ว่าคิดถึง เฮ้ย <laughs> หน้าเธอครึ่งเดียวเองเธอเคยอยู่เข้ามาอีกนิดได้ไหม
พอแล้วแค่นี้แหละ
อืมก็ได้แค่นี้ก็ได้
อ๋อหายไปแล้ว มีจะมีละครอีกไหม มีเดี๋ยวมีซีรีส์ปีหน้าค่ะ
ใช
ชื่อเรื่องว่ารักปากแข็ง
่
Somewhere Somehow อืม ไม่เร็วๆนี้
ก็ไม่นานหรอกทุกคนแป๊บเดียว
อืม
บอกเลยว่า
ไม่นานไม่นาน
ตลกมาก
คุ้มค่ากับการรอคอยเอางี้
คุ้มคุ้มเลย
ทุกๆอย่าง เออ
faymay เล่นเป็น faymay
ไม่เมย์ไม่ได้เล่นเป็น
ไม่ขนาดนั้น
ตัวพีมยากมาก
พิมพ์ยากจริง แต่น่ารักนะ
วันนี้ไปเที่ยวไหนมา วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเลย วันนี้ไปทำงานมาค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ไปสามที่เลย
ใช่ คนดูเยอะจริง สามพันสองแน่
โห
ปีหน้าขอสองเรื่องเลยได้ไหม โอ้โห ทีละเรื่องดีกว่าค่ะ
<laughs>
<laughs> ทีละเรื่องดีกว่าค่ะ ไม่แน่ถ้ามันแมสมันก็อาจจะปีละสองเรื่องได้ไง เนาะ ถ้ามันแมสอะ
ปีละสองเรื่องเลยเหรอ
อาจจะแบบหนังเรื่องนึงอะไรเงี้ย ภาพยนตร์อะไรเงี้ย
เฮ้ย
feel feel
แต่เรื่องนี้คุ้มเรื่องเดียวคุ้มไปว่าเรื่องเนี้ย
เหมือน อืม
เนาะ
เขาบอกว่าเหมือนเมย์เล่นเป็นตัวเองอะไม่จริง
ไม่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 จ
นี่ลองไปถ่าย pilot มาแล้ว แล้วรู้สึกว่า โห
ยากยากอยู่
พีมนัสยากมากเหมือนกันนะ อืม
แต่พี่มนัสข้างรักมาก
นี่รู้สึกว่านี่เล่นเป็นคิมหันยัง
อืม
flow กว่า
อืม
ณ ตอนนี้นะ
ค่ะเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวขอแบบไปทำความเข้าใจกับตัวละครให้มันมากกว่านี้หน่อย อาจจะเข้าใจพีมนัสมากขึ้น
คือพีมข้างรักมากแบบ
อืม คือพีมันขั้น อืม มัน มันสุดๆเลยอะคือหนักอะ
คือหนักอะ
คือเหมือนเป็นคนบ้า ไอพีมอะ
ไม่แต่เหมือนคนข้างรักสองคนมาเจอกันอะทุกคนคิดภาพ
อืมแต่แสดงออกกันคนละแบบ
มันรักเอยอะ อืม
พีมหรือเมย์
พิมพ์หรือเมย์เหรอคนละแบบอะ
เนาะ แล้วเก่ากี้ล่ะเขาถาม
เก่าเก้อะไร
แต่แต่กี้ขี้เก๊กเหมือนเฟย์ อันนี้ก็เรื่องจริง
เก๊กเหรอ
จากที่ถ่ายมาแล้วก็ อืม เก๊กอยู่
ก็เก๊กเลย
เก๊ก
เก๊กเลยเรื่องเนี้ย
เก๊กเลย ตึงจัด
แต่ว่าตลก
เออเออเออแต่เป็นเก๊กที่ตลก
เก๊กตลกแต่ก็ยังเท่อยู่
เราดูแกงป๊อปกี้อ่านนิยายจบยังอ่านนิยายจบแล้ว
จบ แล้วจบไปหลายรอบแล้วด้วย
ใช่ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดกล้องนะทุกคน เราแค่ถ่ายไพลอต
ใช่ค่ะยังไม่ได้เปิดกล้องแต่รู้สึกว่ามันโหมันดีมากแน่ๆทุกคน
อืมอืมอืมจริง
เท่าที่ถ่ายมาคือแบบ
นิยายตลกมากเขาบอก จริง
<laughs> แล้วยิ่งออกมาเป็นเวอร์ที่เล่นจริงอ่ะโห
อันนี้จริง
ตลกเลย
โคตรตลก
ตลกแบบ ตลก
จริงๆเรามีตัวละครในเรื่องเยอะมากที่ตลก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
ตัวละครเราเยอะเลยเนี่ย
อืม ตลกแน่ เปิด
เพราะว่ากี้เขาเนื้อหอมมาก
เปิดตัวนักแสดงใหม่สามคนสวยเนาะเฟย์ เขาถาม
ถามไปเลย <laughs> อย่าหาเรื่องให้เฟยนะทุกคน
ใช่
ก็โอเค เมย์สวยที่สุด
เปิดตัวละครใหม่สามคนมีไม่ได้เปิดไง มีอามาเล่นด้วยเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
ยังไม่แน่ใจ
รอรอชมรอชม
ต้องมีการ casting นะคะ แมวก็ต้อง cast นะรู้ไหม
อืม
ทุกคน
เดี๋ยวจะ cast
คือมีอาต้องลดความอ้วนได้แล้วนะ
ไม่
ถ้าจะเป็นดารา
เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าในนิยายก็ตัวอ้วน เพราะฉะนั้นถอดแบบมาจากนิยาย
แต่ของเธอ ของเธอมันอ้วนเกิน
ไม่อ้วนเกินมันพอดีค่ะไม่มีอะไรอ้วนไปทางนั้น
โอเคโอเคไม่เถียงแล้วค่ะ
อืม อยากเห็นหมูหยอง หมูหยอง
อ๋อ เอ๊ะ
น้ำเฮงต้องมา
ตุ๊กตาปะหมูหยอง
หมูหยองเหรอ
ใช่ไหม ตุ๊กตาที่เธอให้อ่ะ
น้ำเฮงตลกมากใช่ใช่ น้ำเฮงตลกมากบอกเลยพี่น้ำกับพี่เฮงคือ
ดีเลย
คือ
ดี
ดีเคมีอืมอืม
อืมอืมอืม ไม่อยาก spoil เยอะแต่อืม
เออไม่อยาก spoil เยอะเดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวจะโดนว่าเอา
อืม
กี้คุ้มมากสาวตรึม เฟยชอบ สาวสาวเยอะ
สวัสดีค่ะ ใช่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 เออมันก็ค้างอยู่เหมือนกันเนอะ
แอบค้างแอบค้าง
อืม
แอบกระตุก
อาจจะเล็กบ้างนะทุกคน
อ่านนิยายแล้วเห็นป๊อกเป็นพี่น้ำเลยใช่ไหม
จริง อันนี้พูดเลยว่าปอกคือพี่น้ำเลยค่ะ
มีอาร์ Idol Factory เออใช่เดี๋ยวถ้ามีอาร์ได้เล่นเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน bio มีอาร์ในไอจีละ
เออ
เป็นนักแสดง
ต้องเซ็นสัญญา
อยากเห็นพิมพ์ใส่ชุดนักเรียนอีกได้เห็นแน่เรื่องนี้เนาะ
เห็น
ได้เห็นทั้งกี้ทั้งพิมพ์ใส่ชุดนักเรียนแน่
น่ารักมาก
อุ้ยเรื่องนี้เรามีตั้งสาม part แน่
ใช่เราจะมีพานมัธยมมหาลัยแล้วก็
ไปทำงาน
ทำงาน ดีหมดทุกคน
อืม ใครเล่นเป็นพี่ปุ่นไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกไม่บอกหรอก
ไม่เบาไม่เบา
รอดูดีกว่า
ใช่
ใครเป็นใครเป็นพี่ปุ่นคะเนี่ยรอทุบเลย
เตรียมทุบได้เลยค่ะ
โอ้โห ของเมย์มีแค่คนเดียวเหอะ
คนเดียวอะไร
ที่เป็น ที่เป็นแบบ มารหัวใจแต่ของเฟย์มีตั้งสามคน
แต่คนเดียวแบบ สี่
สี่เออ
<laughs> คนก็ไปนิยายกันแต่ว่าเห็นคนหลายคนก็อ่านแล้วนิยายสนุกมาก
เฟย์แกต้องใช้กี้ให้คุ้มนะ
อะไรคะ
เขาใช้คุ้มอยู่แล้วค่ะทุกคน
ไม่เลยคือ เพราะอะไรรู้ป่ะทุกซีนอะเมย์ก็อยู่
ใช้คุ้มอยู่แล้ว
แล้วไม่มองเนี้ย
อยากเห็นเฟย์ใส่เสื้อช็อป
อืม
ได้เห็นแน่ได้เห็นแน่เนาะเพราะว่า มันเล่าเรื่องวิศวะเนาะเพราะเราเพราะเฟย์เรียนวิศวะด้วยแหละ
อืม ใช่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 
มีอะไรที่กดดันบ้างไหม เยอะเลยเหมือนเริ่มใหม่
กดดันเยอะค่ะ
เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่แหละ อืม
เพราะว่า character เราเปลี่ยนเลยเนาะจริงๆเปลี่ยนจากเรื่องที่แล้วเลยแล้วเราอะ
อืมอืม
ต้องหากันใช้เวลานานซึ่งตอนนี้ก็ยังยังแบบพยายามทำการบ้านอยู่ว่า
อืม
จุดไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้มันซ้ำด้วย
อืมใช่
อืมอันนี้คือที่กดดัน
แบบ คำพงคำพูดจังหวะในการพูดบางทีแบบ เฮ้ยมันเหมือนกับเรื่องที่แล้วเลยเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เนาะ บางทีเล่นแบบอย่างที่ถ่ายไพลอตมาก็ยังมีเหมือนอยู่เลยอะ ก็แอบเครียดนะไม่อยากให้คล้าย
อืมยัง
ไม่อยากให้จังหวะการพูดมันคล้ายกันขนาดนั้น
เรื่องมันยากไปว่าจุดนี้มันยาก
อืม
แต่มันมันดีมันดีดีที่ถ่ายมาไพลอต
จริงๆสวยมากบอกเลย
สวยจริง
โคตรสวย
สวยมาก
เสื้อผ้าหน้าผม location ทุกอย่างคืออืมถูก
character คือรู้สึกเรื่องนี้ character ชัดแบบ
อืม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 
เรายิ่งเราสองคนคือมันมี way ของตัวละครที่แบบ เออชัดเลย
อืม
ดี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 
จะได้เก่งขึ้นใช
ใช่ใช่ใช่
่ ใช่เลย
ถ่ายที่ถ่าย pilot มาเนี่ยคิดว่า ตอนแรกคิดว่าน่าจะสบายกว่าฟันรักด้วยความแบบ comedy เนาะคงสบายสบายกว่าถ่ายจริงปุ๊บเหนื่อยมากทุกคนคือใช้แรงเยอะแบบพอเล่น
อืม
comedy แล้วเหมือนมันต้องดึงขึ้นเยอะมาก
อืม
อืมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่สนุกจริง
จริง เหนื่อยแต่สนุก
ใช่
มันคือเฟเมอะเรื่องนี้
โหตอนพิมพ์โมโหนะตอนพิมพ์หึงอะโหน่ากลัวมันไม่รู้ว่ามันน่ารักด้วยแต่มันก็แบบเสียวสันหลังอะแบบโดนทุบแน่ๆอะมัน
ออนพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะอยากดูแล้วใช่ไหมอยากดูเหมือนกันจริงๆอยากเห็นไพลอตมาก
feel นั้น อยากเห็นเหมือนกัน อืม
อืมรอดูรอดู
ทุ่มกันสุดตัวมาก <laughs> มันตลกมากอะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดไง
จริงมันตลกจริง
ตลกเลยอะ
spoil จนอยากดูนี่ไงเราต้องมา spoil ทุกคนอยากดูรอดูฉากหน้าร้านเหล้าค่ะแล้วน้ำตาไหลพรากหน้าร้านเหล้า
อืมอ๋ออ่าอ่า
อันนั้นเหรอไม่ใช่
อ่า อ่าที่เราทะเลาะกันละ
อืมใช้แรง comedy เยอะเกินใช่
ใช่ค่ะใช้แรงเยอะ
mood ต่างจากดีมเลยใช่ค่ะคนละ mood กันเลย
มูดคนละมูดมาก
ใช่
ค่ะ
อืม
แต่เรารู้สึกว่าฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักมากได้เป็นตัวเองเลย
<laughs> กินขนมอยู่ค่ะ
ใช่ใช่มีอะไรอีกอ่ะนึกก่อนอืม
อืมงาน line up หรองาน line up ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่รู้รายละเอียดเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวรอทางค่ายประกาศ
ใช่ใช่ใช่
นี่ว่า นี่น่าจะอีกไม่นานแหละเนาะน่าจะได้รู้กัน
ถ้าตื่นเต้นมากอะตอนเขาประกาศอะเพราะเราก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่ามันจะมีงานนี้
อืม
โหเห็นแล้วแบบแต่ละเรื่องอะดีดีดีอืมแต่ชอบความที่นิยายมันสาม part แล้วเราต้องแบบ develop develop ตัวละครขึ้นไปเนาะเพราะว่าแต่ละ part ไม่เหมือนกันอย่างพีมเนี้ยชัดเลย
อืม ใช่ใช่เออเดี๋ยวอันเนี้ยอันเนี้ยคือความยากอีกอย่างหนึ่งในการ
ใช่ใช่ใช่
เล่นเรื่องนี้เลยอะด้วยความที่มัธยมเราต้องเล่นอีกแบบหนึ่งมหาลัยอีกแบบหนึ่งไปทำงานต้องอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วต้องโตขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่
อืม
นี่ก็พีคเหมือนกันแบบมันจะมีความแบบเปลี่ยนนิดนึงไม่นิดอะแบบเปลี่ยน
อืม
อืมแต่ดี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 มากเฮ้ยอยากเห็นแล้วอะจริงเรามัน
จริง ชอบเมีย Under the Sea มากเปิดรับของขวัญได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้แบบ เอาไว้มีไลฟ์ขายอะไรอีกดีกว่า ในอนาคต
ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะมีก็ได้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
Say hi to Brazil hi
ร้องไห้ได้ไหมคิดถึงการแสดงของพวกแกมากร้องออกมาเลย
ลองมา
ออกมาเลย <coughs> เรื่องนี้ต้องแมส จริง เรื่องนี้ต้องแมส
น้ำปะ ดูดิไอแล้วก็ไม่กินน้ำหรอ
ไม่ใช่ มันไม่ได้ไอแบบ อย่างนั้น
โอเคครับ
อ่าเขาบอกว่าระวังอย่าเป็นหวัดนะอยู่ญี่ปุ่น
อือฮึ
ได้เลยค่ะ จะดูแลตัวเอง
ดูแลกันอยู่ค่ะ
ญี่ปุ่นอากาศสุดยอดมาก
หนาวเลย
<laughs> หนาวฝน
แล้ววันนี้เราใส่ชุดกันแบบ ของเมย์ก็กระโปรงสั้นของเฟย์ก็เป็นสายเดี่ยว
สุด
โอ้ทาลมมาก
ๆ สุดๆเลยวันนี้
แล้วยังดีมีเสื้อกันหนาวเมย์เพราะเฟย์ไม่ได้เอาเสื้อคลุมมาเลย
โอ
ส่วนเมย์ก็ห้นาวไปเหอะ
โอ้ มันเป็นเหมือนเดิมยังอ๋อ
อืม มันก็ยังขึ้น translate อยู่ดีอะ Under the sea เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะไปเคงเคงแล้วทุกคนเพราะว่า
เออ เราโยมมากวันนี้
เมย์เหนื่อยแล้ว
เราโยมมากวันนี้
เฮ้ยเหมือนพี่พี่น้ำ
เราอาจจะต้องพี่น้ำเข้ามาเหรอ เช็คไงอะ
ขึ้นเมนขึ้นอะหรือมันแอคใช่แอคบอก มันขึ้นแปลกๆเลย
คืนว่า พี่น้ำเหรอ ไม่น่ามี
อืมช่างมันเถอะ
อ๋อ นี่เหรอ พี่น้ำออกไปหรือยังอะ
ใช่ป่ะ
ใช่ พี่น้ำเมนมา
คอมเมนต์ไวมากใช่
แต่ว่ามองไม่เห็นพี่น้ำ
อ่านไม่ทันแล้วมันขึ้น sensitive comment ในนี้ด้วยคือ นี่ไงพี่นามาจริงด้วยพี่นา
พี่น้ำคิดถึงอ่ะ
ป๊อก ป๊อกเพื่อน คือป๊อกกี้ตลกมาก
อืม คิด
ป๊อกนี่ตัวดีเลย
ถึงพี่น้ำแล้ว
เหนื่อยแล้วอะดิ
ยมละ ไปแล้วดีกว่า
เดี๋ยวพาเมียไปนอนแล้วดีกว่า
ไปแล้วดีกว่า ยมแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม วันนี้มันทั้งวันแล้วว่า
ตาจะปิดอืม
ไม่เป็นไรทุกคนมาไลฟ์ไม่หายคิดถึงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ พามีไปคิงๆแหละ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
good night อื
เจอกันใหม่นะ Good night.
มบ๊ายบา ย